ดุเอาก้อยปลาใส่น้ำเนี่ยตำบักหุ่ง
อืม
อันนี้ก้อยปลาละจ้าก้อยปลา
มาเอาเขามาไม่ใหญ่
เมียบ่เมียบ่ถึง
ก้อยปลาใส่บักกรอก
เอา
เมียบ่กินข้าว
กินกินบักสมซะก่อน
กินข้อยกินบักส้มขึ้น
อือฮึ
อืม
โอ้ปลาขาว โอ้
มะขาวมะขาวหมุนนี่เนาะ
ฮัลโหล
กินข้าวนำกัน
เฮ็ดปลาแดก
บ่ข้อยไปเอาในเป็นหยังอยู่
จ้า
เสร็จ
ไส
อืม
แล้วออก
เอาอย่าเปลี่ยนกิน
บอก
มา
อยู่ปลาหมัด
ว่าเขาสิจับ
ฮะ
หึ
เขาสิจับ
จับ
อย่าไปเจ้า
กินเหาะ
จับข่อยไฟเลย
จับไฟไข่แดงไหม
ท่านอยากอื่นก็มาอีกที่
นะ
มากินข้าวซอก
เอาคุยเถอะคุยเถอะ
มากินข้าวซอกพี่พี่ไปเอามาให้ข่อยไม่ให้เรื่องนี่จะกินปลามัดบ่
มาโลด มีไงเอ้ย เจ้าอันซ้อนคือหยัง
นี่จะมันเสียบนี่ปลาปลามัดนี่ปลามัด
บอกข้อยไปเอาในเป็นหยังซั่นดอก
นี่ปลามัดตัวเดียวนี่
โอ้คุย
เลือก
เจ๊พี่ก็บ่คุยเอา
คือว่าให้ฟังบักฮานั่น
ถ้านี่ปลาขาวตัวเดียวนี่
อืม
คือว่าให้ฟัง
บ่บ่สมกันมันสิ
ยายคือบ่คุย
มันสิบ่เสียบ
อืม
คือบ่คุยไป
อืม
ว้า
มันสิบ่เสียบกันอ๋อสม
ว อามแซ่บบ่
แซ่บ
ใช่แล้วนะโอ้โห
แซ่บเอาน้ำมาให้ยาหรอลูก
แลบลิ้นออกบางยาวมัน
อืม
อืม
มาแม่
อีดูดู
มาแม่
ยังหาบัวแดงจะหอด
นัวบ่
กกอยู่กกอันหมอเหี่ยวพาดกราบขึ้นมาหอดพี่
อืม
คนคนจำปอมีต้นต้นสูงสูงมันอยู่
บ่มี
เอาอยู่ว่าตายางอยู่
สูง มันอยู่สูงแต่นี่ก็ยังอยู่สูงนี่เลยห้วยลบมามาเอาเลื่อยไปตัดเลื่อยแขกแขกงานหวยมือมา ก็ว่านี่
บักยูมันบ่กินติ
กินใบไม้แล้วบัดนี้
ไม่กินเนาะ
มันบ่กิน
กินใบไม้เหรอ
ไปเอาเมียบ้านน้ำบ่กินควายปลามันอยู่ยากเลยไปจ่อย
คือบ่ฮูดใบไม้ใส่นำ
กินข้าวไปจ่อย
นึกข้อล่ะ
ผู้ใดล่ะ
ไป
คนเฮ็ดจอย
ไปจ่อย
แล้วเป็นคือบ่ฮูดใบไม้ใส่นำ
ปากว่าเป็นได้ปันพญ
ใบไม้
ปันพญลอยหมด
กินลาบปลากับใบไม้
นี่จะนี่จะเงือกเงือกจะหัวไปลอยมาชวนกันคือคู่เลย
อามอามอามโอ้
เอาไม่หยังไงนี่
บักอันนี้ก็ได้
เออรถบ่แล่นก็ตก
เออ
จะไปหยังไม่แม่นบ่ล่ะมันได้แก้ขาไอ้ขอเบิด
มันยากมันยากแต่แต่โทรศัพท์หลาย
ขอเบิดแดงก็สิแค่แค่แค่ขาน่ะบ่ยังดอก
มะระนะจ๊ะมะระขี้นก
มันคือแซ่บแท้หึ
แก
อืมแซ่บบ่
อื้อคือแซ่บเลยคือติ
อืม
มีหยังคือว่าตำหุ่งแซ่บคือเศร้าไว้แถว
อืม
แซ่บแซ่บตำบักหุ่ง
กินหลายๆ
แต่บางมะระใส่โอ๊ย
ลงยัง
ขมไหมคะ
อืม
ขมบ่ยาย
อ่าบ่ขม
มันยาบ่
อันอือ
อืม
แจ่วช่องเลี้ยงไก่
โอ้
อืม
ห่วยเนาะ
อืมมันไก่
มันไกล
นี่ก็เว้นกับขี่จักรยานออกมา
มันมาขับไปแล้ว ขับไป
จากเรื่อยโอ้ปั่นไป
กับปันซ้ายเองออกมาละเนาะอืม
ขึ้นเลยนะ
ใช่ย้ายมีขี่จักรยาน
ขนาดพาเหือเว้ยมึง
สิบอ
ตายเลยเนาะ
มันจะตันทางเขาเลย
อืมมีใบไม้พร้อมอ๋อตะบะหงมาเลยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว้าว
พี่เลิกเข่าเพราะอึดแล้วพี่
เขาถ่ายเลยไปไป มันต้องไอ้เกียไปให้เลยเขาห่วยน้ำไม่อยากไม่นำเลย
อืมผักลวกเนาะผักที่ร้าน
อาม
ต้นเห่า
มันข้าวหนึ่งเนาะ.